สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป true money wallet นะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อรับโค้ดส่วนลดนะครับที่สามารถใช้ในเกมต่างๆได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น rov Free Fire พวกนี้นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเกมพวกนี้หรือเปล่านะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ true money wallet ได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น Google Zone นะครับ ตรงนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกัน จะอยู่เมนูตรงนี้นะทุกคนเป็นรูป Play Store นะทุกคนเป็น Google Zone นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้นะครับเป็น iOS นะครับไม่เจอนะทุกคนสำหรับใครที่เป็น iOS นะครับจะไม่สามารถรับได้นั่นเองนะทุกคนต้องเป็น Android เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า Google Zone นี้นะครับเราจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวแรกนะครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับจะสามารถใช้ได้สำหรับ Google One นะครับสามารถใช้ได้นะครับสิทธิ์เข้า สองร้อย กิกภายใน สาม เดือนนะทุกคนสามารถรับสิทธิ์ได้นั่นเอง มาดูกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ แล้วก็ผู้ใช้เดิมนะครับ สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะสามารถรับตรงไหนได้บ้างนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ มาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่คูปองลูกค้าใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องทำการสมัคร True Money ใหม่ๆหรือเปล่านะครับ ถึงจะสามารถรับได้ แต่ตัวนี้นะครับ rov นะครับสามารถรับได้นะทุกคนสำหรับคูปองผู้ใช้ใหม่นะครับจำนวน ยี่สิบ บาทนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการซื้อขั้นต่ำนะทุกคน ห้าสิบเก้า บาททั้งหมดเลยนะทุกคนทั้ง rov FIFA Facebook Roblox อืมเกมอะไรเนี่ยทุกคนที่เป็นรูปหัวเห็ดเออจำไม่ได้แล้วก็ TikTok Lite นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคนตัวแรกเป็น rov นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ ตัวที่สองนะครับจะเป็น FIFA นะครับตรงนี้เป็น FIFA นะครับสามารถรับได้แต่มีเงื่อนไขเพื่อนๆต้องทำการซื้อ ห้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะมาดูสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้เดิมดีกว่านะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่สมัคร True Money Wallet นานแล้วนะทุกคนหรือใครที่ยังไม่เคยรับมาก่อนสามารถรับตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับสิทธิ์แรกที่เพื่อนสามารถรับได้สำหรับ True Money Wallet นะครับสิทธิ์สำหรับการรับได้ทุกคนสำหรับ Facebook นะทุกคนสำหรับตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆนะทุกคนต้องทำการชำระเงินผ่าน Google เท่านั้นละครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Facebook นะครับน่าจะเป็นโค้ดส่วนลดนะครับสำหรับใครที่ทำการ เปิดนะทุกคนสำหรับเอ่อเปิดการมองเห็นเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นเปิดโฆษณานี่แหละประมาณนี้นะทุกคนหรือเขาเรียกว่าอะไรทุกคนยิง ad หรือเปล่านะทุกคนถ้าเอาเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะทุกคนน่าจะเป็นการยิง ad แล้วก็ถ้าเพื่อนๆทำการซื้อ ห้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะจะได้รับโค้ดส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะมาดูตัวต่อมากันดีกว่านะครับสำหรับ Roblox นะทุกคนใครๆที่เป็นแฟน Roblox นะครับตรงนี้นะจะใช้ได้ขั้นต่ำนะทุกคนหรือรับขั้นต่ำจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้นะเป็น โค้ดส่วนลดนะครับสำหรับใครที่ทำการซื้อนะครับสำหรับ Robux นะครับยี่สิบ บาทนะครับต้องซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับถึงจะได้รับโค้ดส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนั่นเองมาดูตัวต่อมากันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นเกมหัวเห็ดนะทุกคนขอเรียกเป็นหัวเห็ดละกันต้องทำการซื้อ ห้าสิบเก้า บาทขึ้นไปถึงจะลดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะทุกคนตรงนี้สามารถใช้ได้นะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ TikTok Lite นะทุกคนสำหรับ TikTok Lite ล่าสุดเลยสำหรับตรงนี้นะครับจะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนั่นเองแต่ถ้าเพื่อนๆนะทุกคนจะต้องทำการรับเพื่อนๆนะครับต้องทำการซื้อ ห้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะทุกคนสรุปแล้วนะทุกคนตรงนี้นะครับถ้าใครมองว่าคุ้มนะทุกคนเพื่อนๆต้องทำการซื้อ ห้าสิบเก้า บาทหรือ หกสิบ บาทขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้โค้ดส่วนลด ยี่สิบ บาทได้สมมติว่าถ้าเพื่อนๆทำการซื้อ rov อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทแบบนี้นะทุกคนเพื่อนๆจ่ายแค่ ห้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะทุกคนถึงจะสามารถรับได้แบบนี้นั่นเองถึงจะสามารถใช้โค้ดส่วนลดได้แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อต่ำกว่า ห้าสิบแปด บาทนะทุกคนแบบนี้นะครับก็ไม่สามารถใช้โค้ดส่วนลดพวกนี้ได้นะต้องทำการซื้อมากกว่า ห้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้ทุกคนนะโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่ออย่าให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ